สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Noble My Love ใน EP ที่ 6-10 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ นางเอกลืมตาขึ้นมาเห็นพระเอกนั่งอยู่ก็คิดว่าตัวเองกำลังฝันแน่ๆ จึงเข้าไปหยิกแก้มพระเอกและพูดว่าเลิกคิดว่าตัวเองเลิศเลอ perfect สักทีนางเอกจับแก้มไปนอนยิ้มหวานไป และบอกว่าหน้าคุณนุ่มดีจัง ความฝันนี้เหมือนจริงมากเลย พระเอกทนไม่ไหวจึงบอกว่าเอามือออกไปทำเอานางเอกร้องกรี๊ดออกมานางเอกถามว่าคุณมาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ พระเอกก็บอกไปว่าผมมาดูให้แน่ใจว่าเงินที่ผมเสียไปมันคุ้มค่าหรือเปล่านางเอกก็บอกว่ามันช่วยไม่ได้เดี๋ยวนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับพระเอกเลยถามว่าแล้วคุณจะกินนอนที่นี่เลยหรอนางเอกตอบว่าค่ะเพราะมีคนบังคับให้ย้ายมาที่นี่ไงที่นี่ไม่มีห้องนอนแยกด้วยฉันเลยต้องทนอยู่ไปก่อนจนกว่าจะหาอพาร์ตเมนต์ใหม่ได้พระเอกจึงถามถึงเงินลงทุนที่เขาให้ไปนางเอกก็บอกว่าฉันต้องใช้อย่างประหยัดเพราะการเปิดโรงพยาบาลยังมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะเขาจึงบอกว่าดูเหมือนตอนนี้คุณกำลังร้อนเงินนะแล้วทำไมถึงไม่อยากได้เงินผมล่ะนางเอกบอกว่าฉันร้อนเงินตลอดแหละฉันอยากได้เงินสักก้อนพอที่ฉันจะจัดการไหวคุณคิดว่ามันง่ายนักหรอกับการที่ฉันจะกินนอนซักผ้าที่ห้องแคบๆแค่นี้พระเอกจึงบอกว่ายังมีที่ที่ใหญ่และราคาถูกกว่านี้นางเอกก็ชักสนใจขึ้นมาและถามว่าที่ไหนคะแล้วพระเอกก็ไม่รอช้ารีบบอกไปว่าที่บ้านผมไงมีห้องเยอะแยะเลยนะทำให้นางเอกโกรธและตวาดจนน้ำลายกระเด็นใส่หน้าพระเอกแล้วบอกว่าจะบ้าหรอทำไมฉันต้องย้ายไปบ้านคุณด้วยพระเอกมานั่งคิดถึงคำพูดที่นางเอกบอกว่านี่เธอหาว่าฉันบ้างั้นหรอให้ตายสิแล้วเลขาก็ส่งรูปผู้หญิงที่แม่พระเอกเลือกมาให้และบอกว่าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้แม่คุณจะให้คุณไปนัดบอร์ดทำให้พระเอกรู้สึกกลุ้มใจและแล้ววันเปิดร้านก็มาถึงเพื่อนโทรมาบอกนางเอกว่าเธอไม่สามารถไปได้เพราะติดธุระต้องพาแม่ไปผ่าตัดแต่ก็บอกว่าเพื่อนชายของเธออาจจะเข้าไปด้านเลขาก็แบกดอกไม้ช่อใหญ่ของพระเอกมาให้และบอกว่าท่านประธานต้องการแสดงความยินดีให้เปิดโรงพยาบาลของคุณแต่เขามาไม่ได้เพราะติดประชุมสำคัญและเขาก็เชิญคุณไปรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันแทนเขาอยากฉลองกับคุณนะนางเอกหัวเราะและบอกว่าฉลองกับผีสิตอนเที่ยงพระเอกมานั่งรอนางเอกที่ร้านอาหารแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของนางเอกเพราะนางเอกกำลังกินอาหารอยู่กับเลขาที่ร้านอย่างอร่อยอร่อยพระเอกเข้ามาก็ถามเลขาว่ามาทำอะไรที่นี่นางเอกบอกว่าเขากินข้าวอยู่ไม่เห็นหรือไงนางเอกได้ยินเสียงท้องพระเอกร้องเลยถามว่าคุณยังไม่ได้กินข้าวเลยหรอบาน่ะเป็นไปไม่ได้คุณรอฉันจนถึงตอนนี้เลยหรองั้นก็กินก่อนสิพระเอกบอกว่าเขาไม่กินของแบบนี้นางเอกจึงบอกว่างั้นก็เชิญหิวตายไปเลยพระเอกบอกว่าก็ได้ไหนๆคุณก็ชวนแล้วผมลองกินดูก็ได้พระเอกกินเข้าไปคำแรกก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากๆจนต้องแสดงอาการออกมานางเอกจึงถามว่ามันอร่อยใช่ไหมล่ะพระเอกจึงแกล้งบอกไปว่าก็แค่พอกินได้น่ะขณะที่ทั้งสองกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเพื่อนชายของนางเอกก็เข้ามาเรียกนางเอกเขาเห็นช่อดอกไม้ที่พระเอกให้มาก็ถามว่านางเอกรู้จักคนแบบนั้นด้วยหรอโดยไม่รู้ว่าเจ้าของดอกไม้นั่งอยู่ตรงนี้นางเอกบอกว่าไม่ได้รู้จักดีขนาดนั้นหรอกพระเอกจึงบอกว่าเราเป็นมากกว่าคนรู้จักอีกและทั้งสองก็ถามกันว่าพวกคุณเป็นใครเพื่อนชายก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนของนางเอกนางเอกจึงแนะนำพระเอกกับเพื่อนว่าเขาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของเธอทำให้พระเอกไม่พอใจ ด้านมุนยูราก็เดินผ่านมาเห็นนางเอกเปิดโรงพยาบาลแถวนี้จริงๆวันต่อมาเพื่อนๆก็นัดนางเอกมาเจอเพื่อแสดงความยินดีที่นางเอกเปิดโรงพยาบาลแห่งใหม่มุนยูราถามว่าเธอไปกู้เงินมาหรอเพื่อนสนิทนางเอกบอกว่าจะแบบไหนก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอจะต้องสนใจหนียุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆแล้วเพื่อนก็บอกว่านางเอกมีเงินเปิดโรงพยาบาลใหม่งั้นก็เลี้ยงข้าวพวกเราด้วยแล้วกันเพื่อนสนิทจึงบอกว่าพวกเธอก็รู้ว่าเพิ่งเปิดโรงพยาบาลใช้เงินเยอะแค่ไหนมุนยูราเลยแกล้งทำเป็นขอโทษเราไม่น่าพูดแบบนั้นเลยจนนางเอกเริ่มทนไม่ไหวเลยบอกไปว่าแค่เลี้ยงข้าวพวกเธอคงไม่ถึงตายหรอกแต่พอมองราคาอาหารมันก็แพงซะเหลือเกินทำเอานางเอกตกใจมุนยูราไม่รอช้าเรียกพนักงานมาสั่งอาหารพนักงานก็ยกไวน์มาเสิร์ฟนางเอกก็บอกว่าไม่ได้สั่งพนักงานจึงบอกว่าคุณผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นสั่งนี่มาให้เขาบอกว่าแด่สุภาพสตรีแสนสวยท่านนี้ครับพระเอกจึงหันไปยิ้มนางเอกทำท่าเป็นไม่รู้จักเขาพระเอกจึงเรียกพนักงานมาและสั่งของให้โต๊ะนางเอกอีกนางเอกก็บอกพนักงานว่าเราไม่ได้สั่งนะคะพนักงานบอกว่าผู้ชายคนนั้นบอกว่าแค่ไวน์คงไม่พอเขาเลยสั่งมาให้คุณเพิ่มทำให้นางเอกเริ่มกังวลส่วนมุนยูราก็คิดว่าพระเอกต้องสนใจในตัวเธอแน่ๆและพูดกับตัวเองว่าความสวยของฉันทำฉันลำบากตลอดเตะตาคนไปทั่วนางเอกทนไม่ไหวจึงแกล้งบอกเพื่อนว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาบ่นอยู่คนเดียวว่าทำไมอาหารมันช่างแพงขนาดนั้นถ้าฉันกินคนเดียวคงจะได้ตั้งหลายมื้อแล้วอีตาประธานนั่นมาทำอะไรที่นี่นางเอกส่งข้อความไปบอกพระเอกให้มาคุยกันหน่อยพระเอกกำลังเดินไปหานางเอกก็ได้ยินเพื่อนที่ไม่ชอบหน้านางเอกพูดกันว่าตึกนั่นแพงมากเลยเยน่าสมเพชชายุนซอไปเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหนเพื่อนอีกคนก็บอกว่าใครจะไปรู้เธออาจจะได้เสี่ยแก่ๆรวยๆเลี้ยงก็ได้พระเอกได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจนางเอกถามพระเอกว่ามาทำอะไรที่นี่พระเอกเข้ามาใกล้นางเอกและบอกว่าแล้วคุณล่ะทำไมถึงชอบมาป้วนเปี้ยนรอบตัวผมน่ารำคาญจริงๆนางเอกบอกว่าเล่นสงครามประสาทกับฉันมันสนุกนักหรอทำไมวันนี้ทุกคนต้องกวนใจฉันด้วยนางเอกถามพระเอกว่าแล้วไวน์นั่นมันอะไรกันพระเอกบอกว่าของขวัญเซอร์ไพรส์จากหุ้นส่วนไงผู้หญิงชอบแบบนั้นไม่ใช่หรอถ้ามีใครปฏิบัติกับคุณเหมือนราชินีผู้หญิงก็ต้องชอบไม่ใช่หรอนางเอกโมโหเลยบอกพระเอกว่างี่เง่าอย่าเอาฉันไปรวมกับผู้หญิงพวกนั้นได้ไหมคิดว่าฉันเป็นคนแบบไหนกันทำเอาพระเอกยิ้มเหมือนมีแผนบางอย่างนางเอกมาจ่ายเงินด้วยความเศร้าคิดว่ายังไงวันนี้ต้องหมดตัวแน่ๆเพราะอาหารแพงมากเล่นเอามือสั่นเลยทีเดียวแต่ก็เหมือนพระเจ้าจะช่วยพนักงานบอกว่ามีคนจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชายที่สั่งไว้ให้คุณจ่ายให้แล้วด้านเพื่อนของนางเอกก็ยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คิดว่าพระเอกต้องสนใจพวกเธอแน่นอนแต่พอนางเอกออกมาพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าผมรอคุณอยู่ขึ้นรถสิทำเอาทั้งสองหน้าหงายไม่เป็นท่านางเอกบอกว่าวันนี้คุณทำเกินไปหน่อยนะต่อไปเพื่อนๆจะมองฉันแบบไหนพระเอกเลยบอกว่าไม่ต้องไปเจอเพื่อนใจร้ายแบบนั้นอีกนะมาเจอผมแทนดีกว่านางเอกถามว่าหมายความว่ายังไงพระเอกจึงจอดรถแล้วบอกว่าคุณจะไปเดทกับผมได้ไหมคุณชายยุนซอแล้วพระเอกก็เอารูปบรรดาสาวๆที่แม่ของเขาเลือกไว้ให้ดูแล้วบอกว่าผมต้องไปเจอพวกเขาทุกคนภายในเดือนนี้นางเอกถึงกับอุทานเดือนเดียวเนี่ยนะพระเอกบอกว่าพ่อแม่วางแผนจัดงานหมั้นและงานแต่งให้ผมในปีนี้แต่ผมยังไม่อยากแต่งผมต้องการคุณมาเป็นโล่กำบังให้นางเอกถามว่าฉันหรองั้นที่คุณชวนฉันออกเดทก็แค่พระเอกเลยบอกไปว่าเรียกมันว่าความสัมพันธ์แบบมีสัญญาก็แล้วกันคุณคิดว่าผมชวนคุณออกเดทจริงๆหรอทำเอานางเอกโมโหลุกขึ้นออกไป พระเอกเดินมาจับมือบอกว่าเดี๋ยวก่อนนางเอกจึงเตะสวนเข้าให้ พระเอกก็หลบได้ นางเอกถามว่าโล่กำบังงั้นหรอ ฉันดูเหมือนคนที่คุณจะมาเล่นด้วยหรอ เขาบอกว่าผมไม่ได้คิดว่าคุณง่ายที่ผมตัดสินใจเลือกคุณเพราะตอนที่ผมสั่งไว้ให้คุณ คุณไม่ได้อวดใครๆว่าคุณรู้จักประธานของ DOL Group ไปเดทกับผมเถอะ นางเอกบอกว่าไม่มีทางคุณบ้าไปแล้ว แฟนคนแรกของฉันต้องไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์อย่างคุณ พระเอกรีบถามอย่าบอกนะ คุณไม่เคยมีแฟน นางเอกก็บอกว่าคุณพูดแบบนี้ได้ยังไง รู้ไหมฉันอายุเท่าไหร่ แล้วพระเอกก็เริ่มรุกนางเอกโดยการบอกว่าจริงๆแล้วหมู่นี้ผมเห็นคุณในฝันบ่อยนะ ผมถึงอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆผมแล้วเริ่มเข้าไปใกล้นางเอกเรื่อยๆทำเอานางเอกเคลิ้มใจเต้นไม่เป็นจังหวะแก้มก็เป็นสีชมพูเหมือนตัวเองกำลังโดนพระเอกจีบขึ้นมาจริงๆ ก่อนที่นางเอกจะคิดเลยเถิดพระเอกก็บอกว่าคุณโกหกไหนบอกว่าเคยคบคนอื่นมาแล้วไงแต่ดูคุณประหม่านะเวลาอยู่ใกล้ๆผู้ชายทำให้นางเอกโกรธมากซัดหน้าเขาไปหนึ่งที วันต่อมานางเอกตัดสินใจมาเรียนเต้นกับเพื่อนชายเพราะเธออยากชินตอนอยู่ใกล้ผู้ชายและอยากรู้ว่าตอนอยู่ใกล้ผู้ชายคนอื่นเธอจะใจเต้นเหมือนตอนที่อยู่ใกล้พระเอกหรือเปล่า เธอจะได้ไม่ขายหน้าพระเอกอีกครูสอนเต้นของนางเอกเข้ามาและบอกว่าให้เกียรติเต้นรำกับผมนะครับ แล้วเขาก็จับมือนางเอกมาสัมผัสที่ตัวเขา นางเอกก็รู้สึกว่าทำไมหัวใจของเธอถึงเต้นเบาแบบนี้ แต่พอพระเอกโทรมาใจเธอกลับเต้นแรงซะงั้น พระเอกถามนางเอกว่าได้คิดเรื่องข้อเสนอของเขาหรือยัง ผมอยากฟังคำตอบ นางเอกเลยบอกว่าฉันยุ่งอยู่แล้วรีบวางสายทำให้พระเอกไม่พอใจเลขาบอกพระเอกว่าโฆษณาตัวก่อนได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี เราจึงเขียนบทแมวขึ้นมาเป็นนางแบบโฆษณาของเราวันนี้ พระเอกเห็นแมวตัวนั้นก็บอกว่าอ้วนไปนะไม่เห็นดูดีเหมือนแมวของนางเอกเลย ด้านนางเอกก็กำลังดื่มฉลองและฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคน พระเอกโทรมาอีกครั้งจนเพื่อนถามนางเอก นางเอกจึงบอกว่าเจ้านี่น่ะ ตั้งแต่ฉันกู้เงินมาเขาก็ตามรังควานฉันไม่หยุด พระเอกต่อว่านางเอกกล้าดียังไง จึงตัดสายฉันทิ้งเลยมาหานางเอกที่โรงพยาบาลและถามว่าไหนบอกว่ายุ่งอยู่ทั้งที่ไม่มีลูกค้าเนี่ยนะ นางเอกบอกว่าก็เพิ่งว่างนี่แหละเดี๋ยวก็ยุ่งอีกตอนนี้เป็นช่วงพักนะ พระเอกจึงบอกว่างั้นก็มาคุยเรื่องที่คุยค้างไว้กัน นางเอกบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณหรอกนะ พระเอกบอกนางเอกว่าถ้าคุณยอมรับข้อเสนอเป็นเกราะให้ผม3 เดือนโรงพยาบาลนี้จะกลายเป็นของคุณ3 เดือนนี้คุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่านางเอกถามว่านี่ฉันต้องจ่ายค่าเช่าด้วยหรอพระเอกบอกว่าแน่นอนสิคุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าจะไม่รับเงินผมฟรีๆนางเอกจึงตอบว่าพระเอกเขาเหมือนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์พระเอกบอกว่าค่าเช่าที่นี่เดือนละ10 ล้านวอนนางเอกร้องออกมาด้วยความตกใจสัญญาคู่รัก3 เดือนมีประโยชน์กับคุณมากแค่ไหนไม่รู้หรอทำเอานางเอกถึงกับคิดหนักและคิดว่าตัวเองควรทำใบปลิวเพื่อเรียกลูกค้าแต่คิดอีกทีใบปลิวพวกนี้อาจจะไม่เหมาะกับที่แพงๆแถวนี้และอยู่ดีๆน้องชายของนางเอกก็เข้ามาและบอกให้นางเอกแต่งตัวเป็นสัตว์ไปเดินแจกใบปลิวซึ่งนางเอกก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมทำเพื่อจะได้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายวันต่อมาเพื่อนชายของนางเอกเอาหมามาให้นางเอกรักษานางเอกถามเขาว่าทำไมเขาถึงพาหมามาให้เธอรักษาที่นี่ ทั้งที่โรงพยาบาลจินคยองเขาอยู่ไกลๆและใหญ่กว่าด้วย เพื่อนชายจึงบอกว่าน้องสาวอยากมาที่นี่และเอาจริงๆฉันเป็นคนอยากมาที่นี่เองขณะนั้นพระเอกก็มาหานางเอกพอดีแล้วเขาก็เจอกับเพื่อนชายของนางเอกก็ไม่อยากคุยด้วยเลยเดินเชิดหน้าไปหานางเอกเมื่อเข้ามาเห็นนางเอกดูแลหมาอยู่ก็ถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้าของหมาหรอแต่นางเอกก็ไม่ยอมตอบและทำท่าเหมือนจะล้มจนพระเอกต้องพยุงนางเอกพูดน้ำเสียงเศร้าว่าฉันไม่เป็นไรหรอกการไม่มีหวังนี่น่ากลัวจังเลยนะพระเอกจึงให้กำลังใจและบอกนางเอกว่าการที่ผมลงทุนกับคุณก็หมายความว่าคุณเป็นสัตวแพทย์ที่เก่งใช้ได้คืนนั้นคุณช่วยชีวิตผมไว้ด้วยรู้ไหมทำไมผมถึงยื่นข้อเสนอสัญญา3เดือนให้คุณถึงมันจะเป็นแค่เรื่องหลอกๆแต่ถ้าเป็นคุณก็คงจะดีนางเอกหันไปมองพระเอกและบอกกับเขาว่างั้นเรามาลองทำสัญญาความสัมพันธ์กันดูไหมวันต่อมาพวกเขานัดเซ็นสัญญากันต่อหน้าเลขาและเจ้ามันแรงพระเอกบอกว่าสัญญานี้จะต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับและพวกเราจะต้องเจอกันทุกวันเหมือนคบกันจริงๆตลอดเวลา3เดือนและคุณจะไปเจอผู้ชายคนไหนไม่ได้นอกจากผมทำเอานางเอกบอกว่านี่มันบ้าชัดๆที่จริงแล้วพระเอกทำแบบนี้เพราะว่าไม่ชอบหน้าเพื่อนชายของนางเอกนางเอกเลยแกล้งตีเนียนถามว่างั้นถ้าคุณไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพระเอกหันมาจ้องหน้านางเอกแล้วบอกว่าถ้าอยากรู้ก็ลองดูสิเลขาบอกไปว่าสุดท้ายถ้าคุณคนใดคนหนึ่งฝ่าฝืนสัญญานี้จะถูกปรับ 100,000 ดอลลาร์และเสียตึกนี้ไปนางเอกบอกพระเอกว่าคนไร้หัวใจนางเอกทำหน้าบึ้งใส่พระเอกเลขาจึงบอกทั้งสองว่าพวกคุณตัดสินใจเดทกันต้องยิ้มให้กันและทั้งคู่ก็หันไปยิ้มเย่ๆให้กันและสัญญาคู่รักวันที่1ก็เริ่มต้นขึ้นกลางวันทั้งคู่ก็ทำงานอย่างปกติใช้ชีวิตของตัวเองจนถึงเวลา1 ทุ่มพระเอกก็ออกจากห้องทำงานและเข้าไปถามเลขาผู้หญิงว่าปกติคู่รักเกาหลีเขาไปทำอะไรกันบ้างเลขาก็บอกว่าไปกินดื่มกาแฟหรือไม่ก็ดูหนังขณะที่นางเอกเดินออกมาเพื่อนสนิทก็มาหาและบอกว่าจะมารับเธอไปเรียนเต้นนางเอกบอกว่าไปไม่ได้แล้วหันไปมองพระเอกพระเอกยอมพานางเอกมาเรียนเต้นเพื่อนสนิทจึงบอกกับเพื่อนชายว่านางเอกมีแฟนแล้วคนนี้ไงสังฮวอนจึงแนะนำตัวอย่างเป็นทางการพระเอกก็แนะนำตัวกลับและจับมือกันแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่สังฮยอนพูดว่าผมไม่คิดว่าเธอจะมีแฟนแล้วพระเอกเลยบอกว่านางเอกติดนิสัยชอบเก็บเรื่องสำคัญไว้เป็นความลับแล้วก็ดึงนางเอกเข้ามาใกล้ๆพร้อมก็บอกว่าผมจึงมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของเธออย่างหนึ่งคราวนี้พระเอกดึงตัวนางเอกมาก่อนแล้วบอกว่าทำไมถึงขี้อายนักนะเราน่ะแถมยังเอาแก้มมาใกล้นางเอกแล้วบอกให้นางเอกสระผมบ้างนะนางเอกต่อว่าในสัญญาไม่ได้ระบุว่าต้องถึงเนื้อถึงตัวนะพระเอกเอามือลูบหัวแล้วบอกว่าถ้าสถานการณ์บังคับเราก็ต้องเล่นตามน้ำไปบ้างแล้วพระเอกก็ปล่อยให้นางเอกเรียนเต้นแล้วกลับมารอพระเอกมานั่งดูช่อดอกไม้ที่อุตส่าห์ซื้อมาให้นางเอกเพื่อหวังว่าจะพานางเอกไปเดทแต่ต้องมานั่งเซ็งและคิดถึงภาพที่นางเอกเต้นรำกับผู้ชายคนอื่นจึงโทรไปหานางเอกและได้ยินเสียงนางเอกหอบจึงถามว่าทำไมต้องหอบขนาดนั้นนางเอกก็บอกว่าเพราะร่างกายฉันถูกใช้งานหนักนะสิแถมยังพูดจาให้ชวนคิดอีกเขาจึงบอกว่างั้นพรุ่งนี้ผมขอฟังเสียงคุณหอบบ้างนะหรือจะให้ไปหาวันนี้เลยนางเอกจึงตอบว่าที่เขาทุเรศและวางสายไป ด้านพระเอกก็มีสาวมาหาจึงรีบโทรตามนางเอก สาวคนนั้นบอกพระเอกว่าเขาชอบพระเอกมานานแล้วและอยากแต่งงานกับพระเอก พระเอกเลยบอกกับชเวราว่าฉันมีแฟนแล้ว ชเวราเห็นนางเอกเดินมาก็บอกว่าไม่เชื่อว่าทั้งสองคนจะเป็นแฟนกัน พระเอกจึงแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกัน สักพักซันฮยองก็เอาของมาให้นางเอกที่ลืมไว้ในรถเขา ชเวราเห็นแบบนั้นก็ต่อว่าหน้าตาอย่างป้าคบที่เดียวสองคนเลยเหรอทำให้พระเอกดุชเวราแต่เธอก็ไม่ยอมอยู่ถามว่าป้าอยู่กับผู้ชายคนอื่นจนดึกป่านนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนกับพี่เขาอีกทำไมป้าโลภขนาดนี้นางเอกทนไม่ไหวบอกว่านี่คิดว่าตัวเองจะไม่แก่ขึ้นหรือไงฉันยังโสดแต่มาเรียกฉันว่าป้าคิดจะปิดโอกาสไม่ให้ฉันแต่งงานหรือไงชเวราจึงบอกให้ทั้งสองพิสูจน์ต่อหน้าเธอว่าพวกเขาเป็นแฟนกันจริงๆพระเอกเลยจัดให้เขารีบดึงนางเอกมาหอมแก้มชเวราเลยบอกให้หยุดและบอกว่าพระเอกใจร้ายมากและเธอบอกว่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหลังจากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกกลับบ้านนางเอกขึ้นรถปุ๊บก็หลับปุ๋ยแถมยังกรนอีกต่างหากทำเอาพระเอกถึงกับจอดรถนั่งดูนางเอกหลับและเอามือไปเก็บผมให้จนนางเอกรู้สึกตัวถามว่าทำอะไรน่ะพระเอกบอกว่าอย่าหลับเวลาอยู่กับคนอื่นสิไม่รู้หรอว่าเวลาคุณหลับน่าเกลียดขนาดไหนอ้าปากสกว้างแถมน้ำลายไหลอีกแทบทนดูไม่ได้แต่ดูไปดูมาก็สนุกดีแล้วพระเอกก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้เล่นเอานางเอกร้อนวูบวาบขึ้นมาอีกครั้งวันต่อมามีลูกค้าเอาลูกหมาตัวเมียน่ารักมาให้นางเอกตรวจและบอกกับนางเอกว่าลูกสาวของเธอสะอึกทุกครั้งที่เจอผู้ชายเด็กผู้ชายคนนั้นลูกสาวฉันคงชอบเขามากแน่ๆทำเอานางเอกนึกถึงตัวเองไม่อยู่ใกล้พระเอกเธอก็มีอาการสะอึกเหมือนกันแต่คงไม่มีทางชอบหรอกนะแล้วนางเอกก็ต้องเจอศึกหนักอีกครั้งเมื่อรามีมาหาเธอที่โรงพยาบาลขณะที่พระเอกกำลังมีประชุมนางเอกก็โทรมาบอกว่ารามีมาหาจะให้ทำยังไงแล้วถ้าเธอเรียกฉันว่าป้าอีกทีแล้วก็ฉันไม่ปล่อยไว้แน่พระเอกเลยบอกว่าจะทำอะไรก็เชิญตามสบายตอนนี้คุณเป็นแฟนผมแล้วนางเอกบอกว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นถึงเธอจะดูเด็กแต่เธอก็แรงอยู่นะทำเอาพระเอกหัวเราะและบอกว่าคุณเองก็แรงไม่น้อยไปกว่ากันหรอกคุณน่ะสาวแกร่งนะถ้าต้องการความช่วยเหลือก็โทรมาผมจะไปช่วยรามีเริ่มถามนางเอกว่าเจอกับพระเอกเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงคิดจะแต่งงานกับเขาหรือเปล่านางเอกก็ตอบไปแบบกวนๆว่าอนาคตก็ไม่อาจจะอย่างรู้ได้เราถึงต้องคบกันไปก่อนอายุเท่าเธอจะไปรู้อะไรถ้าคบกันทั้งที่รู้ว่าสุดท้ายต้องแต่งงานกันมันไม่ดูน่าเบื่อไปหน่อยหรอรามีเข้าไปบอกว่าป้าไม่มีวันชนะใจพี่เขาได้หรอกแล้วเดินออกไปแล้วนางเอกก็โทรบอกพระเอกว่าวันนี้ฉันชนะเด็กรามีแล้วฉันจัดหนักสั่งสอนไปแล้วล่ะพระเอกก็นั่งอมยิ้มจนเลขาอดขำไม่ได้แล้วพระเอกก็ส่งข้อความมาบอกว่าเกือบลืมคืนนี้ถ้าหนีไปอีกคุณเสร็จแน่นางเอกจึงได้แต่โอดครวญบอกว่าดิฉันจะไปกล้าขัดคำสั่งคุณได้ยังไงคะคุณเจ้านายแล้วเดทแรกของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้นพระเอกพานางเอกไปดูหนังนางเอกก็ดูเหมือนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นางเอกชวนพระเอกกินป๊อปคอร์นเขาก็บอกว่าไม่ชอบกินของจุบจิบนางเอกบ่นว่าไม่ชอบอะไรเยอะแยะเลยนะไม่ชอบขนแมวไม่ชอบกินขนมจุกจิกเคยชอบอะไรบ้างไหม นางเอกจึงเข้าไปใกล้และบอกว่าลองกินป๊อปคอร์นตอนดูหนังสิมันอร่อยสุดๆเลยนะพระเอกบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ผมนางเอกเลยกินคนเดียวซะหมดเลยนางเอกเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปคู่กับพระเอกและบอกว่าฉันจะใช้เป็นหลักฐานและเอาไปลงสมุดบันทึกแต่ช่วยร่วมมือหน่อยได้ไหมดูคุณทำหน้าในรูปสิทำให้พระเอกออกอาการเซ็งถามว่าต้องร่วมมือแค่ไหนแต่พอพระเอกลงไปคุยโทรศัพท์นางเอกก็มองเห็นพระเอกยิ้มก็บ่นว่าทำไมตอนถ่ายรูปไม่ยิ้มแบบนั้นบ้างนะกลับมาที่บ้านพระเอกเอารูปที่นางเอกถ่ายมาดูและคิดถึงคำพูดที่นางเอกบอกว่าให้ความร่วมมือหน่อยดูหน้าในรูปสิพระเอกเลยโพสท่าหล่อและถ่ายรูปตัวเองแต่ก็ต้องโยนโทรศัพท์ทิ้งและคิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วสัญญาคู่รักก็ผ่านไปถึงวันที่7นางเอกเริ่มรู้สึกเหนื่อยจนเลือดกำเดาไหลเพื่อนจึงบอกให้เธอพักบ้างเพราะร่างกายคงรับไม่ไหวแล้วหลังจากที่เธอไปเริงร่ากับพระเอกทุกวันด้านพระเอกก็เริ่มมีเลือดกำเดาไหลเหมือนกันแต่เขาก็ยังพยายามดูแผนที่จะดินเนอร์กับนางเอกจนนางเอกส่งข้อความบอกว่าวันนี้ขอพักนะฉันเหนื่อยแทบใจจะขาดที่ต้องออกไปทุกวันพระเอกเลยถามว่าการออกเดทกับฉันมันเหนื่อยมากขนาดนั้นหรือไงทั้งที่ตัวเองก็ไม่ไหวเหมือนกันขณะที่เพื่อนกับนางเอกกำลังนั่งเมากันอยู่ไฟก็ติดติดดับดับนางเอกจึงโทรหานิติให้มาดูแต่เพื่อนก็บอกว่าไม่มีใครอยู่แล้วเพื่อนก็ยิ้มแบบมีแผนบอกว่างั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะเวลาแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะโทรตามแฟนเธอมาแต่นางเอกก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่ดีกว่าแต่เพื่อนก็ไม่ฟังไม่นานพระเอกก็มาถึงพร้อมกับถามนางเอกว่าคุณเปลี่ยนแฟนสำเร็จแล้วงั้นหรอแล้วนี่มันอะไรกันนางเอกหันไปมองเพื่อนที่นั่งทำตาปริบๆอยู่พระเอกถามนางเอกว่าคุณตามผมมาด้วยเรื่องจิ๊บจอยแค่นี้เองหรอนางเอกก็รีบสวนกลับไปว่าที่คุณยังเคยตามฉันไปหาดึกๆดื่นๆเลยนี่งั้นเราก็เสมอกันนะพระเอกลงมานั่งมองหน้านางเอกแล้วบอกว่าคุณตามผมมาทั้งๆที่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะนางเอกก็บอกว่าก็คุณเป็นแฟนฉันไม่ใช่หรอเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้หรือไงพระเอกเลยขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟแต่ก็ดูเหมือนพระเอกจะไม่ค่อยกล้าท่าทางเก๊ๆกังๆนางเอกทนไม่ไหวจึงบอกให้เขาลงมาและบ่นว่าผู้ชายอะไรเรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้นางเอกขึ้นไปหมุนหลอดไฟไม่นานก็ติดทำให้นางเอกดีใจจนก้าวพลาดลงมาจูจุบกับพระเอกเขาอย่างจังก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 6-10 ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์